เห็ดผัดเนยน้ำมันหอยอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า นี่ ไม่รู้จะทำอะไร ผัดเนยดีกว่า กินกับขนมปังก็ได้ กินกับข้าวก็อร่อย อร่อย อร่อย มาค่ะ มาค่ะ มากินกันค่ะ ใส่น้ำมันหอยด้วยนะจ๊ะ แซ่บ <laughs> เชิญชิมกันได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าจะให้มันเหลืองๆนิดหน่อยก่อน เห็ดผึ้งหวานคานโยฮันค่ะ เชิญมาชิมกันนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยขอบอก